สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้มาเจอกับป้าแม่บ้าน ช่องป้าแม่บ้านอีกแล้วนะคะ หายไปหลายวันเลย หายไปหลายวันเลยป้า ไปขึ้นทะเบียนเอาเงิน 5,000 กับเขาอะ รอเอาจนได้จนเครียดอะ แต่ทำเองไม่ได้หรอก ลูกหลานก็ทำให้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย หลายมื้อเลย วันนี้ก็ได้ว่างพี่น้อง คิดถึงแฟนๆ ทุกคน FC ทุกคน วันนี้ป้าจะมาหาอะไรทำกินว่าง เวลาเก็บตัวอยู่บ้าน กักตัวอยู่บ้าน ของซื้อง่ายๆ หากินง่ายๆ พี่น้อง วันนี้ป้าจะพามาทำเต้าหู้ เต้าหู้กรอบทอด เราจะใช้เต้าหู้เหลืองก็ได้ เต้าหู้ขาวก็ได้ เต้าหู้ไข่ก็ได้ ได้หมดนะพี่น้องนะ นางเอกของเราก็เต้าหู้ เต้าหู้ชุบเกล็ดทอด คอยดูนะ เต้าหู้ ป้าใช้เต้าหู้หนึ่งแผ่น แป้งข้าวโพด 3 ช้อนโต๊ะ อ่ะ ติดอ่าง หยุดหลายวันแก่แล้ว แป้งข้าวโพด 3 ช้อนโต๊ะ แป้งทอดกรอบ 2 ช้อนโต๊ะ ส่วนผสมของเราอะ น้ำโซดา ป้าใช้น้ำโซดานะ 250 กรัม โซดาเย็น เกลือปลายช้อน พริกไทยปลายช้อนชา แล้วส่วนน้ำจิ้มของเราก็จะมี ดูตรงนี้เลย นางเอกของเราก็น้ำมะขามเปียก 200 กรัม น้ำตาลปี๊บ ป้าละลายมาแล้ว น้ำตาลปี๊บ 300 กรัมพี่น้อง น้ำตาลทราย 150 กรัม ถั่วป่น ถั่วลิสงป่นสักช้อนโต๊ะหนึ่ง ใบผักชี ใบผักชีสักนิดหน่อยโรยหน้า แล้วก็พริกจินดาบดๆ สัก 2 เม็ด มา เรามาลงมือผสมแป้งกันพี่น้อง ผสมแป้ง เอาลงแป้งเลยค่ะ แป้งข้าวโพด 300 กรัม เสร็จแล้วเราเก็บมันไว้ข้างหลัง แป้งทอดกรอบ 2 ช้อนโต๊ะ โอ้ย มดมาจากไหนเนาะ มด มดหลายเถอะวะ ฝนจะตกพี่น้อง ถ้ามดมาเนี่ยฝนจะตกนะป้าว่า พริกไทยป่น กะเอาพี่น้อง ครึ่งช้อน ครึ่งปลายช้อนชา เกลือ เกลือสักปลายช้อนอะ ปลายช้อน มันไม่เค็มมาก พอดี น้ำโซดา ขวดหนึ่งมัน ป้า 250 กรัม นิดหนึ่ง เสียดายมันใส่ไปได้ พี่น้อง คนๆให้เข้ากันพี่น้อง คนให้มันเข้ากัน อาหารที่กินอยู่บ้านเก็บตัว อาหารง่ายๆพี่น้อง ซื้อมาแช่ตู้เย็นไว้ กินเวลาไหนเราก็ทำ ไม่อ้วนเต้าหู้ ทำจากถั่วเหลืองเนาะ อันนี้เราพักไว้ เสร็จแล้วเรามาจัดการกับเต้าหู้นะพี่น้องนะ เต้าหู้ หามีดก่อน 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 แผ่นหนึ่งเราผ่าซีกพี่น้อง ผ่าซีกเลย เพราะเราใช้ชุบเกล็ดทอด พี่น้อง หนาไปไหม เราใช้อย่างนี้ดีกว่า 12 12 เราลงแช่แป้งที่เราคนไว้พี่น้อง เสร็จแล้วเราเอาไปแช่ไว้ในตู้เย็น 15 หรือ 20 นาทีหรือครึ่งชั่วโมงก็แล้ว ก็ไม่เป็นไรพี่น้อง แช่ตู้เย็นไว้ แป้งไปแช่ตู้เย็นให้หน่อย เสร็จแล้วเรามาดู เรามาทำน้ำจิ้มรอกันเลยพี่น้อง ทำน้ำจิ้มระหว่างรอ มันจะใหญ่ๆไปนะ เดี๋ยวค่ะ แป๊บหนึ่งพี่น้อง ค่าสูงอีกแล้ว จะมาทำน้ำจิ้มของเราเลย กระมังดีไหม กระมัง เดี๋ยวนะพี่น้องนะ น้ำจิ้มต้องใช้กระมังเยอะหรอก โอ้ย กระทะ แค่ถ้วยเดียว น้ำจิ้ม เพราะน้ำจิ้มร้อน ก็ต้องทำรอทิ้งไปก่อน โอ้ย ปากวางไม่ได้ เดี๋ยวมันร้อน ตูดมันไม่ค่อยดีพี่น้อง ดีแล้ว น้ำมะขามเปียกลงไปเลยนะพี่น้อง น้ำมะขามเปียก 200 กรัม น้ำตาลปี๊บ 300 กรัม เคี่ยวมันให้ข้น น้ำตาลทราย 150 กรัม พี่น้องเนาะ น้ำตาลนี่ น้ำตาลปี๊บป้าละลายมาแล้ว ละลายมาหน่อยแล้ว จะได้ข้นเข้มข้นไวๆ น้ำจิ้มสูตรโบราณนะพี่น้องนะ ปู่ย่าตายาย รุ่นสมัยปู่ย่าตายายทำให้กิน อาหารพื้นบ้าน เต้าหู้สมัยก่อนเนาะ ของเราหาง่าย น้ำมะขามเปียกเราก็หาง่าย ถั่วลิสงบดเงี้ย จัดการทำของเราแบบโบราณโบราณ ให้มันเดือด ให้มันงวดแป๊บนึงนะพี่น้องนะ น้องเห็นเนาะ อุ้ย ปวดเอว ป้าก็ปวดเอว หายไปไม่ได้หายไปไหนนะพี่น้อง บอกเลยว่า ไปเอาเงินกับเขา ไม่ได้หรอก เงิน 5,000 อะไรนั่นน่ะ ไม่ได้ ไม่ได้ มันต้องเอาดิ ป้าไปลงทะเบียนเอาจนได้แหละ คิดว่ามันได้แล้วพี่น้องนะ ข้นละ งวดละ เราไม่เอาจนข้นเกินนะพี่น้อง ขนาดนี้พอดี เรามาพักใส่ถ้วยไว้ เย็น เผื่อมารอไอ้ นะคะ พักใส่ถ้วยไว้ ถ้วยพักไว้ ใส่ถ้วยพักไว้ เสร็จแล้วเต้าหู้เราออกจากตู้เย็นที่แช่เย็นไว้เต้าหู้เราได้พอดีเลยแช่เย็น15 นาที นี่ร้อนพี่น้อง ต้องออกไปรอไว้พอดีเต้าหู้ทอดเราก็เสร็จพอดีเพราะว่า เราต้องใส่ใบผักชีเราต้องปล่อยให้เย็นถ้าร้อนๆเราใส่ใบผักชีไม่ได้นะคะ เสร็จแล้วเราเก็บมาวางตรงนี้ อาหารเก็บตัวนะคะพี่น้องนะเก็บตัวอยู่ จริงๆมันน่าไอ้นี่มัน ถ้า ป้าอยากเอาให้ใกล้ๆอย่างเงี้ย นะเห็นฟองมันทอด พี่ว่าน้ำมันน่าจะได้แล้ว ลงทีละชิ้นพี่น้อง ลงไปทอดเลย อุ้ย นะ ที่ร้านป้าใช้โซดาทอดมันจะกรอบไงแล้วแต่นะพี่น้องบางคนใช้น้ำเย็นก็ได้ น้ำเย็นก็ใส่น้ำปูนใส่นิดหน่อยจะกรอบพี่น้องแต่โซดานี่ไม่ต้องเลยมันกรอบของมันอยู่แล้วเพราะว่าที่ร้านเนี่ย ทอดปลาขึ้นชื่ออยู่ค่ะ อาหารเราขึ้นชื่อเราใช้น้ำโซดาตีแป้ง พี่น้อง น่าทานเลยล่ะน่าทานเลยนะพี่น้องอาหารเก็บตัวของเราอยู่บ้าน ไม่วางซ้อนเดี๋ยวมันติดกัน ปล่อยสักพักหนึ่ง เราก็กรอบพี่น้อง เหลืองสักพัก เหลืองสักพัก น้ำมันเก่า อันนี้มันติดไปหน่อย น้ำมันเก่า แล้วให้มาติดกันค่ะพี่น้อง แป๊บหนึ่งอะพี่น้องจ๋า แป๊บหนึ่ง โอ้ย ฮ้อนหลายแล้ว คือฮ้อนฮ้อนเลยว่าสู อันนี้มันได้ทีแล้วแป้งที่เหลือนะพี่น้อง แป้งที่เหลือชุบเต้าหู้แล้ว ใส่ลงไปเลย มันเป็นแป้งกรอบพี่น้อง อย่าลืมนะคะ ทำให้ลูกหลานกินพี่น้องช่วงเก็บตัว อร่อยด้วย ทำง่ายด้วย ถูกด้วย ดีต่อสุขภาพเราด้วย เพราะว่าเต้าหู้นี่ทำมาจากถั่วเหลืองพี่น้อง แต่ถ้าว่าท่านใดอยากใช้เต้าหู้ไข่ก็ได้นะคะ แต่เต้าหู้ไข่นะ ป้าแนะนำอ่ะ คลุกแป้งอเนกประสงค์ก่อน ค่อยมาคลุกแป้งที่ผสมแล้ว เพราะมันจะได้ติด มันจะได้ไม่แข็ง มันจะได้ไม่เละ แป๊บนึง ใกล้เหลืองแล้ว ป้าอยากได้เหลืองๆ หน่อยนะ จะได้กรอบๆ เสร็จแล้วระหว่างเรารอให้มันเหลืองเรามาผสมน้ำจิ้มกันดีกว่าพี่น้อง มาทำน้ำจิ้มกันดีกว่า น้ำจิ้มที่เราเคี่ยวเมื่อกี้ ก็ที่เราเคี่ยวเมื่อกี้ก็ น้ำมะขาม 200 กรัม น้ำตาลปี๊บ 300 กรัม น้ำตาลทราย 150 กรัม เคี่ยว เคี่ยวให้คนแล้วเสร็จแล้วเย็นแล้วเราเคี่ยวจนเข้าเนื้อพอใช้ได้แล้ว เราก็มาสม มาใส่ถั่วลิสง ถั่วลิสงป่น ตำใหม่ๆ โอ้ย หมดนี่ก็ได้เนาะ ฝนจะตกพี่น้อง ถั่วลิสงคั่ว อันนี้ ถั่วลิสงคั่ว พริกเผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่นะคะ หรือว่าพี่น้องท่านใดชอบพริกป่น พริกผงป่นก็ได้ พริกแห้งก็ได้ แต่ป้าเอาพริกอย่างนี้เลย นี่ใบผักชี ผักชี ง่ายๆ พี่น้อง ง่ายๆ ง่ายๆ สไตล์แม่บ้านนี่ ก็จะออกมาลักษณะเนี้ยนะ อร่อยมาก สูตรโบราณ สูตรปู่ย่าตายาย ตาเป็นคนทำให้กินบ่อยๆ นะ ไม่ต้องไปซื้อตลาดเลย ทำเพราะว่าที่บ้านเราหลานเยอะ ลูกเยอะ เสร็จแล้วเรามารอพักไว้ เอามาพักไว้ นางเอกของเราใกล้แล้ว กรอบแล้ว ปวดเอวมากเลยป้า แป๊บนึงอะ ไม่นานเลย ไม่นานเกินรอ ไม่นาน ไม่นานหรอกน้อง คือมาติดดีแท้เนาะ ร้อนมากเลยพี่น้อง เหม็นเหงื่อตัวเองเลยบอกตรง อากาศ โอ้ย อากาศอะ อีหยังคือร้อน อยากให้ฝนตกแต่ก็ย้านน้ำท่วมพี่น้อง โอ้ อยู่ใต้ฟ้ากลัวอะไรกับฝน อย่างว่าแหละ ก็ย้านอยู่ ย้านฝนมันตก ย้านน้ำท่วม แต่ก็ฮ้อน แป๊บนึงพี่น้อง น่ากินมากเลยอะ ง่ายๆ สไตล์บ้านๆ เต้าหู้แผ่น 15 บาท ได้เยอะไหมล่ะ ได้เป็นจานเนี่ย อุ้ย คือมันชอบติดแต่เนาะ ได้เวลา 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 แม่บ้านขออีกแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง จะหั่นชิ้นบางก็ได้นะ ชิ้นใหญ่ก็ได้ โอ้ นี่ขนาดป้าหั่นชิ้นบางนะ ได้เท่าไหร่นะ 12 ชิ้น 12 ชิ้นนี่อิ่มเลยอะ 15 บาท พี่น้องเอ้ย เอาละ ป้าเอาละ สะเด็ดน้ำมันก่อน โอ้ย น่ากินหลายหลายพี่น้องเอ้ย นี่ 15 บาทพี่น้องเอ้ย ทำกินกันเองกันนะ ไม่ต้องไปซื้อกัน โอ้ ถ้าซื้อกันเนี่ยเป็นร้อยนะคะ บอกก่อน เป็นร้อยเลยล่ะ ง่ายๆ สไตล์สูตรป้าแม่บ้านนี่แหละ ทำบ้านๆ อาหารบ้านนอกเนี่ย แต่ขอบอกว่ามันอร่อยเวอร์ ปิดไฟก่อน ปิดไฟใส่ก่อน กรอบมันอร่อย จุดไฟแล้ว ว้าย แซ่บเวอร์ แซ่บเวอร์ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวป้าขอตั้งหม้อแป๊บนึง เราจะดูว่าหน้าตามันจะอร่อยไหม พอแก๊สเปิดเรายังไม่อยากปิด เราต้องใช้ไฟต่อ เราเสร็จแล้วเรามาดูอาหารของเรา มาดูหน้าตาอาหารของเรา เรามากินกันดีกว่า เราจะรู้ได้ไงว่าอร่อยไม่อร่อย ถ้าเราไม่ชิม ใช่ไหม แขน ชิมกันดีกว่า ชิมกันพี่น้อง ชิม โอ้ย กรอบมากเลยเนี่ย กรอบมากเลยนะพี่น้อง ดูสิ แต่ร้อนอยู่ ป้ายังซัดยังไม่ได้ล่ะ อิจฉานะจ๊ะ พรุ่งนี้ไปซื้อทำเลยนี่ เต้าหู้แผ่น 15 บาทเนี่ย ชุบแป้งก็มีแป้งข้าวโพด แป้ง หรือว่าไม่ แป้งอเนกประสงค์ก็ได้ แล้วแป้งทอดกรอบ น้ำโซดาเนี่ยกรอบมากนะ แต่น้ำเปล่าก็ได้ แต่ใส่น้ำปูน น้ำปูนไปนิดหน่อย นี่จิ้มน้ำจิ้มของเราพี่น้อง โอ้ย ร้อน กินยังไม่ได้หรอกพี่น้องเอ้ย ร้อนมาก ร้อน เขาบอกเลยว่าร้อน กรอบมากพี่น้อง แบ่งกันกิน แบ่งกันหิว แบ่งกันหิว น้ำจิ้มหอม หอมถั่วลิสง หอมถั่วลิสงป่นพี่น้อง หอมมาก ใบผักชี ร้อน สามรส มันกรอบมาก กรอบจริงๆ อย่างอ้อยเลย ไปซื้อข้างนอกก็เป็น 100 กว่าบาทแล้วนะ เต้าหู้แผ่นเดียว 15 บาทพี่น้อง ทำกินอยู่บ้าน ช่วงกักตัว เก็บตัว เราไม่ต้องซื้อไปหาอะไร เอาหาของในบ้านในครัว ของง่ายๆ สไตล์บ้านๆ เรากิน มีประโยชน์ มีดีต่อสุขภาพเราด้วย ไข่เคยแพงต้องมากินนะ กินเต้าหู้พี่น้อง ร้อน เคี้ยว เคี้ยวเกิดเลย อร่อย เอาแล้วพี่น้อง ร้อน กินต่อไม่ได้ ร้อนมาก เต้าหู้ร้อน ไม่ใช่ป้า ป้าก็ร้อนด้วย โอ้ย กรอบมาก อร่อยมาก ลืมไปทำกินกันนะพี่น้องนะ เต้าหู้ทอดกรอบนะพี่น้องนะ เราเปลี่ยนจากเต้าหู้ธรรมดาที่ซื้อขายตลาดทั่วไป เรามาทอดกรอบมันจะไม่เหี่ยวนะ เก็บไว้ได้นาน ไม่เหี่ยว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องป้าแม่บ้านนะคะ ป้ามีเมนูอะไรดีๆ ก็มาแบ่งมาปันทำกินสู่กันกินเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าจะถามว่าป้าทำช่องนี้เพื่ออะไร แบบใจรักทำครัว อยู่ครัวมานาน อยู่ครัวมานาน ใจรักอยากแบ่งปัน ไม่ได้อยากดัง ไม่ได้อยากได้อะไรมากมาย แต่อยากให้คนอื่นรู้ว่า เออ เนี่ยเรากินอย่างนี้ คนอื่นเขากินอย่างนี้ไหม เขาทำอย่างนี้ไหม กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ป้าได้ตลอดว่า เอ้ย ป้าเขาทำไมกินอย่างนี้ เออ ลองทำดูอย่างป้าดีไหม อะไรอย่างเงี้ยนะ ป้าอยากมีเพื่อนตอนแก่ๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คนอื่นเห็นว่า เออ ยายป้าแม่บ้านนั่นน่ะ มันทำอะไรกินแปลกๆ หรืออะไรก็ได้แล้วแต่นะคะ ก็เจอกันคลิปหน้านะคะ พี่น้องคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ รักษาตัวเองนะ ไม่จำเป็นอย่าออกไปข้างนอกนะคะ เก็บตัวที่บ้าน เราทำอาหารบ้านๆ เรากิน ที่ดีต่อสุขภาพ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย